อ่าสวัสดีเจ้าวันนี้เฮาอยากอย่างกินดีหาดำ
อันแกง
ครัวบ้านๆของเฮา
วันนี้เรามีเมนูตัดกำลัง ฝนตกซิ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 อย่างเงี้ยเรามีเมนูตัดกำลังคือแกงฟักเขียวใส่ไก่
ไก่เมืองนะเจ้า
ไก่เมืองแท้ๆนี่ค่ะ
แล้วก็มีอย่างแหมเจ้า
แล้วก็ผัดดอกหอมใส่ตับค่ะ มีเผ็ดแล้วก็ต้องมีจืดเนาะ
ก็เดียวดำ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันเลยดีกว่า
เจ้าเจ้า
เรามาทำพริกแกงฟักเขียวกันนะคะ
น้ำพริกแกง
ใส่ไก่เมือง ไก่พันธุ์มาได้นะคะ ไก่ไก่พันธุ์ก็ได้แต่มันเป็นมันเนาะส่วนมากคนจะไม่ค่อย
มันเป็นมันเนาะ เป็นมันบะลำ ส่วนมากคนเหนือก็จะใส่ไก่เมืองเจ้า
บริอ่าใช่ใช่ไก่เมืองไก่บ้านเนี่ยไก่ไก่เมืองไก่บ้านเนี่ยค่ะ
ไก่บ้าน
ตะไคร้เนาะ หอมขาวหอมแดง คือหอมแดงหรือกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ โขลกตะไคร้ให้ละเอียด แล้วเดี๋ยวเราตามด้วยหอมกับกระเทียมแล้วก็พริก
พริกประมาณกี่เม็ดต้องถาม
เหมือนเดิมค่ะ ครัวบ้านๆเรา
ยี่สิบประมาณสิบกว่าเม็ดเนาะ
สิบเม็ด
เจ้าแต่ถ้าคนอื่นเปิ้นจะแยกกันก็แยกตามแบบนี้ได้แต่ลดพริกลงได้นะเจ้าพอดีบางที่เปิ้นก็กินกับ
เนาะผู้สูงอายุกินด้วยอย่างเงี้ยเนาะอืมเด็กเออจ้ะแต่ของเรานี่บ่ได้บ่ได้
สองเม็ดสามเม็ด เนาะ แต่บ้านเฮานี่มันแบบ
เราต้องเน้น
มันต้องแซ่บๆลำๆ
แซ่บ
เผ็ดๆกับข้าวมันต้องเผ็ดมันถึงจะอร่อยเนาะ
ต้องแซ่บแล้ววันนี้ขาดไม่ได้น้ำปลาร้าปรุงรสเรานะคะอ่าใส่หอมแดงกระเทียมนะคะ
เอ๊ะดาวมันผูกเฮาเนี่ยกับข้าวเห็นสักอย่างบอกวันผูกเฮาเฮาเนี่ยทำข้าวคลุกกะปิถ้าจะลำเนาะ
ได้ได้ได้วันพรุ่งนี้เราทำเมนูข้าวคลุกกะปิแบบอลังการ
เนาะ พูดเอา น่าจะเข้าท่าเออนะกันเดี๋ยวผูกก็ว่ากันกันเนาะ
พูดว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะว่าเรากินอะไรอะไรยังไงยังไง
อืม พริกเนี่ยมันประมาณสิบสิบสิบอ๋อ
ถึงแม้ สิบเม็ดขึ้นเพราะครัวบ้านๆเรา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 เน้นรสจัดเนาะแล้วก็ถึงแม้เราจะทำเมนูอื่นโดยที่เราไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าน้ำปรุงรสน้ำปลาร้าสำเร็จของเรานี่ก็อย่าลืมติดตามและก็สอบถามได้นะคะแล้วก็สั่งได้นะคะ
แต่แกงแกงบะฟักใส่ไก่เมืองเนี่ยเขาต้องใส่เนาะน้ำปลาร้าเนาะ
ใส่ค่ะ ใส่ใส่ใส่วันนี้ขาดไม่ได้วันนี้ขาดไม่ได้ใส่แบบหอมๆเลยค่ะปลาร้าแซ่บนัวนะคะครูยุบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาติดต่อสอบถามได้หกขวดขึ้นไปส่งฟรีนะคะ
ใส่แบบนัวๆเลยเนี่ย แล้วก็ได้พริกลงอ่า
อ่าพริกลงนะคะของเรานี่สิบเม็ดนะคะถึงแม้จะแกงมากแกงน้อยเราก็สิบเม็ดขึ้นเหมือนเดิม
ลำไว้ก่อนแซ่บไว้ก่อนอ่า
อร่อยแซ่บไว้ก่อนค่ะ
แต่ถ้าท่านจะทำกินแบบเผ็ดก็สองสามเม็ดก็ได้แต่เฮาเนาะ
แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่
แล้วแต่ พริกแหลกละอีก
อ่าพริกแหลกแล้วนะคะแล้วก็เหมือนเดิมเนาะกะปิกะปิกะปินี่ก็แล้วแต่นะคะแต่ก็ครึ่งช้อนนั่นแหละเนาะปลายช้อนครึ่งช้อนช้อนได้หมดนะคะ
ใส่กะปิ
ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้าแซ่บนัวเรานี่แหละ ขาดไม่ได้เลยทำเมนูแกงนี่นะ ไม่งั้นมันจะ รสชาติไม่ให้ แซ่บนัวของเรานี่โอ้ใส่ไปปุ๊บนี่อยู่หมัดเลยนะ อ้าวเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปเนาะแกงเราก็เสร็จละ อ่าพอน้ำมันร้อนเนาะ เราก็จะเอาพริกแกงที่เราตำใส่ลงไป ผัดให้หอมนะคะ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อยพริกแห้ง ถ้าพอประมาณก็สี่ถึงห้าเม็ดสามเม็ดถึงห้าเม็ดประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ นี่ของเราถ้วยหนึ่งอะแต่พริกเราก็ยังคงเดิม คือ สิบเม็ด อ้าวใส่ลงไปหน่อยนะคะผัดมันจะได้หอมหอม อ่าผัด
อันนี้ก็เอาไก่ลงเนาะไก่เมือง
คราวนี้เราก็เอาไก่นะคะ ไก่พันเอ้ยไก่เมืองนะคะไก่บ้านอะ
ไก่เมือง
ถ้าทางภาคกลางก็ไก่บ้านไก่เราเลี้ยงอะ ไม่ใช่ไก่พันเนื้อพันอันนี้นะ รสชาติมันจะต่างกัน ผัดให้หอม
ถ้าไก่พันธุ์แล้วมันจะออกมันๆเนาะ
ใช่
อืม แต่แกงบ้านเฮามันต้องต้องได้แต่สิ่งที่ขาดไปได้คือน้ำปลาร้าแต่จะน้ำฮ้านะเจ้า
มันเยอะ
โอ้มาหัวแก๊สเลย
น้ำปลาร้าแซ่บ
อืมอ่าฮะ
นัวเออ
มาแล้วฮะอ่า
เอาละ
น่าไปเลย
เนี่ย
อืม
แล้วก็เอาน้ำใส่ลงไปนะคะ
อืมแล้วก็
อ่าไก่เปื่อยแล้วเนาะ
แล้วก็เอาฟักลงเนาะ
เราก็ดูแล้วเราจะเอาฟักลง
แต่แต่แต่แนะนำนั่นเลย
อ่า มันมีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ ใส่ใบเตยคนเหนือเขาจะใส่ใบเตยนะคะ
คนเหนือ มันจะหอมเนาะ
มันหอม
อ่า
เชื่อไม่เชื่อก็ลองดูนะคะในน้ำเดือดแล้วเราใส่ไปเงี้ย แล้วกลิ่นมันจะออกแล้วเราก็ ใส่ฟักใส่ ใบมะกรูด ทางภาคกลางนะคะไม่เชื่อลองทำดูนะคะ
อันนี้คนแก่เขาแนะนำเนาะคนเหนือเนาะ
อ่าอันนี้คนคนผู้สูงอายุคนเฒ่าที่ตลาดอ่ะเขาบอก
เอาใบเอ็น
หนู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 เอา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 ใบเตยไปใส่ด้วยนะ
มันจะหอม
เราไป งานต่างๆเนาะงานขึ้นบ้านใหม่มั่งอะไรมั่งเราไม่เคยเห็นอะ มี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 อุ้ยที่กาดตลาดเนี่ยเขาบอกหนูถ้าหนูใส่นะอย่างนี้เลยอ่าแล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสเรานะคะจะมีเกลือมีผงปรุงรสเนาะ ของเราไม่จำเป็นต้องใส่น้ำตาลนะคะ เราเคี่ยวไปเคี่ยวไปฟักมันก็จะออกรสหวานเอง แล้วที่ขาดไม่ได้
น้ำปลาร้านัวๆ
น้ำปลาร้าแซ่บนัวของเรานะคะ
นะดำลองใส่ดูสิ
อ่า ใบเตยนี่ลองใส่นะ แนะนำเลยลองใส่ลองใส่
มันจะหอมเนาะ
หอมมากกินอ่ะ กบข้าวกบอะไรได้ ขาดไม่ได้แซ่บนัวเรานะคะ หกขวดขึ้นไปเราส่งฟรีนะคะ สั่งได้เลยนะคะ ตามหน้าเพจ อันนี้เราไม่ตวงเนาะ เราไม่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 ตักเนาะ
ไม่ต้อง
เราเราเทเลย อ่า
แบบหอมๆนัวๆ
นี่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  เรามั่นใจว่าแซ่บแน่นอน เราเอาแบบลูกทุ่งลูกทุ่ง เดี๋ยวคราวนี้เราปรุงรสแล้วอะไรแล้ว เรารอเอาฟักให้สุกแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
อ่ะ
แกงเราก็สุกแล้วเนาะ น้ำเดือดปุดๆแล้วคราวนี้เราก็เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วยแล้วเรามาชิมกันนะคะ แล้วก็จะมีเมนูอีกเมนูหนึ่งผัดดอกหอมใส่ตับหมูนะคะ เดี๋ยวเราเอาแกงฟักใส่ถ้วยก่อนเนาะ อ่า เราจะมาผัดดอกหอมใส่ตับหมูนะคะ น้ำมันน้อยหนึ่ง
น้ำมันมันต้องใส่เยอะนะมันจะเลี่ยนเนาะอืมอืมใช่บางคนนี่ก็ชอบใส่น้ำมันเยอะเนาะ
ใช่ รอน้ำมัน ร้อนๆ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมกับพริกลงไปผัดนะคะ เราจะตัดด้วยพริกเนาะ บางคนบางคนไม่ใส่พริกแต่เราใส่ใส่พริกนะคะ คือตัดให้มันมีปลาแรมสักหน่อยเนาะ ถ้าไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ้าว ใส่พริกกับกระเทียมลงไปเลย แล้วเราเอาตับลงนะคะ ผัดให้สุก
อ๋อ
อ่า ใส่น้ำมันหอยลงไป
ผงปรุงรส
ผงปรุงรสลงไป
พริกกี่เม็ดตอนนี้
พริกนี่ประมาณห้าหกเม็ดอะค่ะ
ห้าเม็ด
ซอยซอยใส่เนาะ แล้วแต่คนชอบอะ
บางคนก็ไปใส่พริกเนาะ
ของเรามันเอาให้มันตัดสักหน่อยเนาะ ผัดให้สุกเลย แล้วเราก็ใส่ดอกหอมลงไป ผัดให้สุกนะคะ บางคนชอบเครื่องในไก่ก็ใส่เครื่องในไก่ ชอบเนื้อไก่ก็ใส่เนื้อไก่นะคะ หมูได้หมด อ้าว
แต่มะเขือเทศเราต้องใส่มั้งก็
ไม่ต้องใส่
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวเรารอมันสุกแล้วเราค่อยตักเนาะ อ่า ผัดดอกหอมใส่ตับหมูเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมพร้อมๆกันเนาะ อาหารของเรามื้อนี้ เรียบร้อยปิดไฟ ตักใส่จาน อืม เนื้อหมู ใครชอบอะไรก็ใส่เลยนะคะ อืม สวยงาม ใครมา
โชว์ซะหน่อย
ลูกเราเหรอ
ลึก
ฮอนได้ล่ะ
สดจุ่มพุมเลย มาเข้ามากินข้าวด้วยกันมาดำมาให้เขาย่าอย่างกินกันนะวันนี้
เจ้า แกงไก่ใส่ฟักเขียวนะคะ หรือว่าฟักหม่นทางภาษาเหนือนะคะ
ไก่เมืองเนาะ
ไก่เมืองนะ
แกงบะฟักอ่าแล้วก็
แล้วก็ผัดดอกหอมใส่ตับนะคะ และพร้อมข้าวสวยอัญชันนะคะกับน้ำอัญชัน
วันนี้เรามากินน้ำอันดื่มน้ำอัญชันด้วยกันนะเจ้า
เจ้า
เจ้าก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมเพจคนเหนือของเฮานะเจ้าขอบคุณนักๆเลยนะเจ้า
ครัวบ้านๆของเรา
ครัวบ้านๆของเฮาตัวนะเจ้าถ้าจะได้วันผู้เฮาปะกันน้องดำนอ
เจ้า
เจ้าเจ้าขอสวัสดีนะเจ้าเนาะสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า